ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้ค่ะ วันนี้บาร์บี้จะมาทำคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อคือว่าเขามีใจให้เราจริงๆ หมายถึงเริ่มต้นหัวข้อนะคะ ตั้งต้นหัวข้อเขามีใจให้เราจริงๆ หรือว่าเราคิดไปเองนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะแป๊บหนึ่งนะคะบี้ขอสวดมนต์แป๊บหนึ่งโอเค พอขึ้นทีไรก็คือแบบ ลืมสวดนะคะ ก็จะใช้น้ำมันเสน่ห์ฉีดแล้วก็สวดนะคะ ก็ฉีดมาแล้วเนาะ ใครที่สนใจบูชาก็บูชาได้นะคะ ก็จะคือจะทำให้เราแบบมีเมตตามหานิยมเนาะหรือว่าเราจะใช้ก่อนเราออกจากบ้านคือใช้แทนน้ำหอมได้เลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นคือดีมากกลิ่นคือฉีดนิดเดียวคือไม่ได้เปลืองนะ ก็คือฉีดนิดเดียวก็หอมฟุ้งไปแล้วนะคะ ทั้งวันเนาะฉีดก่อนไปเดทฉีดก่อนไปฉีด ถึงแฟนเก่าหรือฉีดก่อนไปข้างนอกนะคะ ไปพบปะลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครแบบอยากให้มีความนิยมชมชอบอะไรเงี้ยแต่ของบี้ก็คือไม่ได้พบปะใครใช่ไหมก็คือทำออนไลน์ใช่ปะก็คือก็ฉีดก่อนขึ้นวิดีโอนะคะแค่นั้นแล้วก็สวดมนต์นะคะ ประมาณนี้เนาะส่วนใครที่สนใจหินเพนดูลัมนะคะ ตอนนี้หินเข้ามาแล้ว จริงๆอ่ะมีหลายสีแต่ว่าในที่บี้บูชาเพิ่มมีหินสองสีที่เข้ามาใหม่นะก็คืออันนี้คือหินที่ความรักมีเสน่ห์ใช่ไหมเป็นเรื่องปกติเนาะโอ้น้องพันกันแล้วอ่ะ ส่วนหินสีเขียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของใครที่ทำธุรกิจนะคะทำงานนะคะมีความคิดสร้างสรรค์ธุรกิจนะคะ สีเขียวเลยโชคลาภนะคะ คนที่เน้นในเรื่องของการเงินอยากให้การเงินดีขึ้นนะคะ สีเขียวเนาะส่วนเรื่องของคนที่ทำนายดวงนะคะ แนะนำสีนี้เลยนะคะ สีน้ำเงินก็คือคนที่แบบดูดวงนะคะ กลัวในเรื่องของไสยศาสตร์หรือสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตแบบอยากจะคุ้มครองนะคะ ภัยอันตรายหรือว่าสิ่งไม่ดีนะคะ คุณไสยอะไรที่มันแบบเหมือนเราป้องกันตัวเองอะนะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบเป็นหมอดูหรืออะไรเงี้ยให้ใช้สีนี้เนาะ ส่วนสีสุดท้ายนะคะ เป็นสีที่นิยม มากๆนะคะ ซึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ถ้าใครยังไม่เก็บสะสมเนี่ยแนะนำให้เก็บนะคะ สีขาวดำจะเป็นหินที่ช่วยดูดซับพลังงานที่แบบ เวลาที่เราจิตตก เวลาที่เราเศร้า บางคนเพิ่งเลิกกับแฟนอกหักมานะคะ เสียใจอะไรอย่างเงี้ย คือเฮียวหินอาจจะช่วยซับพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะ ใครที่รู้สึก ปวดใจเจ็บปวดความรู้สึกแบบว่าหม่นหมองเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำหินสีนี้เนาะ แล้วก็มีเกี่ยวกับนอนไม่หลับนั่นนี่นู่นคือมีหลายอย่างเลยนะคะ ลองทักแอดมินมาเนาะ แล้วก็โปร1แถม1นะคะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ตอนนี้บาร์บี้ยืดเวลาให้ถึงก่อนที่บี้ไปต่างประเทศเนาะ ก็คือใครที่สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะ เพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีการปรับราคาแล้วนะคะ ใครที่ทักมาหลังจากนี้ก็จะไม่ได้ราคานี้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือถ้าชวนเพื่อนมาหรือดูเองยังไงก็ลด 50% ต่อ1โปรอยู่แล้วนะคะ ก็แถม1ไปเลยจ้า ใครที่สนใจก็มาในช่วงนี้เด้อ จะได้ราคาเดิมนะคะ มาเริ่มกันนะคะ เขามีใจหรือเปล่า ขอพลังงานไพ่ด้วยค่ะ เขามีใจหรือว่าเขาหลอกกันแน่ หรือว่าเขามีใจหรือเขาหลอก เขามีใจให้เราจริงๆหรือเปล่า หรือเราคิดไปเองนะคะ อันนี้คือคลิปตั้งต้นนะ Page of Wands <gasps> Oh my god เอ๋ The Lover อู้ เดี๋ยวก่อนนะ High Priestess เขามีใจให้เราไหม เปล่า โอเค เขามีใจให้เราไหม ต้องขอบอกเลยว่า <laughs> เขามีชนิดที่ว่าเขารักคุณแล้วอะ แต่ พี่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าเขา ไม่แสดงออกหรือว่าเขา พยายามที่จะปฏิเสธความรู้สึกของเขานะ เพราะว่าตัวคุณเองไม่แน่ใจว่าคุณเป็นคนที่ดูดวงได้หรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่มี sixth sense นะคะ มันขึ้นมาว่าคุณดูมีเสน่ห์ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ธรรมดาสำหรับเขา อันเนี้ย คือไม่มีความรู้สึกว่าเขา มีความรู้สึกว่าคุณดูแบบดูพิเศษดูไม่เหมือนใครดูมีเสน่ห์ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนบางเคสเนี่ยดูดวงได้นะคะ ดูดวงได้มีความสามารถพิเศษในตัวมีพรสวรรค์ในตัวอะไรเงี้ย เขามีความรู้สึกว่า ก็เมื่อกี้บี้มีความรู้สึกว่ามันแอบเหมือนรักสามเศร้าไหมก็เลยถามว่าเขามีแฟนหรือเปล่าเนี่ยแล้วไพ่มันขึ้นมาว่าคือมันไม่ได้ระบุว่าเขามีไหมก็แบบบางเคสอาจจะไม่มีเลยนะคะ แต่บางเคสก็อาจจะเจอคนที่มีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า โดยความรู้สึกบี้มองว่าเขา ดูเป็นคนที่น่าจะ เหมือนเป็นคนตั้งใจทำงานนะคะ ตอนนี้นะ คืออาจจะยังไม่ได้แบบโฟกัสในเรื่องของความรักขนาดนั้นนะคะ ก็อาจจะมุ่งหน้ามุ่งตาทำแต่งานนะคะ เหมือนหาแต่เรื่องของการประสบความสำเร็จของตัวเองอะไรเงี้ย ยังไม่ได้แบบสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แล้วก็มันไม่มีความรู้สึกว่าเขาอะ ดูเหมือนพยายามที่จะไม่เหมือนปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาหาคุณตอนนี้นะ ก็คือเหมือนพยายามแบบ กดความรู้สึกของตัวเองว่าเออเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาหรอกแต่มันเป็นความรักอะมันขึ้น The Lover นะคะ ตัวเขาเองก็ยัง เหมือนเขาพยายามที่จะ ไม่ได้คิดเรื่องของคุณนะ ประมาณนั้นอะคือเหมือนคนที่รู้สึกแต่พยายามที่จะปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองนะ ซึ่งบี้ไม่มั่นใจว่า situation ของคุณคือคุณไปดีลกับคนมีเจ้าของแล้วหรือทำไมเขาถึงต้องกดเก็บความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้แบบพยายามไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกดี โอ้ อยากเข้ามาจีบ <laughs> ขึ้นไพ่เวรกรรมอันแรกเลยนะ Judgment The Fool The Lover <gasps> ไพ่ดีมาก เขาเนี่ย The Empress กับ The Emperor เขาคู่กัน เขารู้สึกว่าแบบ มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่เลย มันเป็นความรู้สึกแปลกๆสำหรับตัวเขานะ เขามองว่า มัน เขายังไม่เก็ตอะคือทุกคน มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับทุกคนอยู่แล้วบี้มั่นใจเลยนะในส่วนตัวบี้รู้สึกว่ามันน่าจะเกิดกับหลายๆคนในกรณีที่แบบเรามีความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนึงซึ่งเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกดีกับคนคนนี้จังเลยทั้งที่เราเองก็ เหมือนกับว่าไม่ควรที่จะไปรักคนคนนี้คือน่าจะเคยเกิดกับใครหลายๆคนนะที่มีความรู้สึกว่าแบบ เราทำไมเราถึงแบบไปรักคนคนนี้ได้ทั้งที่ในใจคือเราควรที่จะแบบ ไม่ต้องรักคนคนนี้ไหมอะไรมันไม่มีเหตุผลว่าทำไมเราถึงไปรักคนคนนี้ได้คือในส่วนตัวนะบี้มองว่าเขาน่าจะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันเป็นพรหมลิขิตหรือมันเป็นอะไรที่แบบ คือมันมีกรรมร่วมกันอะมันมีบุญสัมพันธ์ร่วมมันเป็นอะไรที่มากกว่า มากกว่าเรื่องบังเอิญอะคือมันเป็นเรื่องของชะตาลิขิตแล้วอะตัวเขาเองก็รู้สึกเหมือนเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แล้วเขาเองก็ พยายามหาคำตอบกับเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะเขาชอบคุณมากแล้วก็เขารู้สึกว่าคุณคือคู่ของเขาด้วยเพราะว่า คือเอาจริงคนคนนี้เป็นคนที่หนึ่งคือเขาเป็นคนรักอิสระนะคะเขาไม่ได้ต้องการที่อยากจะมีแฟนหรืออยากจะมีคู่อะไรตอนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีคนเข้าหาเขาเยอะมากคือไม่เขาจะแบบจะจิ้มใครก็ได้คือเขาแบบจะเลือกใครก็ได้เข้ามาแต่เขาก็ไม่รู้สึกว่า เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเขาถึงต้องแบบต้องรู้สึกกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะในความรู้สึกบี้มองว่ามันนึกถึงเพลงแบบ ทำไมต้องเธออะไรอย่างเงี้ยของพี่เบิร์ดมั้งไม่แน่ใจแล้วก็ นึกถึงเพลงของอิงค์วรา อิงชื่อเล่นชื่ออะไรอะเอ้ยชื่อจริงชื่ออะไรอะอิงค์วราธรวรันธรหรืออะไรสักอย่างนึงอะชื่อเพลงว่าแปลไม่ออกน่าจะเป็นอิงกับบิวกินก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงของบิวกินหรือเพลงของอิงกันแน่นะคะ ชื่อเพลงว่าแปลไม่ออกแล้วก็เพลงทำไมต้องเธอนะคะอ่ะลองไปฟังดูนะถ้าใครอยากได้คลิปเป็นของตัวเองอยากได้เพลงของตัวเองก็มาดูแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ เอาไงต่อดีอ่ะเขารู้สึกกับคุณจริงๆนะ แบบ รู้สึกจริงๆแต่แบบ ขนาดตัวเขาเองยัง ไม่อยากจะเชื่อเลยอะประมาณนั้นนะคะตัวคุณเองน่าจะรู้สึกไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันปะ มาดูซิแล้วเขาจะเอายังไงต่อไหม แฮงแมน ทำไมเขาถึงกลัวคะ เขาอยากจะเข้ามาพูดนะ อยากจะเข้าหา แต่เนี่ยไพ่แปดดาบนะคะคือเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะ เพราะเขา บางคนน่ะอาจจะทำงานที่เดียวกันแต่เขาอาจจะแต่งงานแล้วก็มีนะ บี้ว่าเขาน่าจะเหมือนแบบ เหมือนเก็บความรู้สึกเนี้ยไว้คนเดียวเหมือนแบบ ถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบจริงความรู้สึกนี้ไม่ใช่ความรู้สึกหลอกแต่ เขาเหมือนอารมณ์แบบแอบชอบอะนะคะเขายังไม่ลุยไม่บุกเข้ามานะคะไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นแบบจริงจังหรือ officially อะไรเงี้ยมาดูซิว่าเขาจะ take action ไหม เขาจะเข้ามาแบบจีบไหม ทุกคนเดท เลย ยากอู้ ไพ่ดีมาก The Sun คือบางคนถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะเขาจะยังไม่มานะคะ โอเคบี้มองว่าเดี๋ยวเขาก็จะมา คือถ้าเขาสมมุติว่าเขามีใครอยู่แล้วอะค่ะ คือต้องให้เขาไปเคลียร์ปัญหา เคลียร์จัดการตัวเองก่อน แล้วก็ให้เขาไปมุ่งหน้าความสำเร็จ มันมีอยู่2เคส คือบางคนอะคือเขาก็มีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย เขายังมีแบบครอบครัวหรือมีอะไรที่มันยังคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย เขาก็จะยังไม่มาเนาะ แต่สำหรับบางเคสก็คือเขายังไม่ได้มีใครหรอก เพียงแต่ว่าเขาแบบ เหมือนเป็นฟีลประมาณว่าเขาอยาก แบบประสบความสำเร็จก่อน อยาก ทำในสิ่งที่เขาแบบอยากจะทำก่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาถึงจะเข้ามาหาคุณเนาะ คือ เนี่ย The Sun ขึ้นมาบอกนะคะ คือเขารอตัวเขาเนี่ยให้เป็นอิสระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเป็นเรื่องของความรักครอบครัวของเขานะคะ เขารอวันที่เขาเป็นอิสระก่อนนะ มีมองว่าเขาน่าจะมาหาคุณเนาะ แต่ตอนนี้คือเหมือนอารมณ์แบบ เขายังไม่อยากทำอะไรให้มันไปมากกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะ คือเขาจะเลือกที่จะไม่ทำอะไรนะ แล้วต่อไปอ่ะ เขาจะมานึกขึ้นได้ เขาจะมามีความแบบ เหมือนตระหนักรู้อ่ะ ตระหนักแบบนึกขึ้นได้ว่าเออเนี่ยเสียดายจังเลย พอสักพักหนึ่งอ่ะ เขาก็จะแบบ เขาจะตระหนักรู้ใช่ไหม สักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแบบ มาของเขา คือเขาจะรู้สึกเสียดายคุณ แล้วเขาก็จะมาหาคุณนะคะ โดยที่เขาเหมือนแบบต้องไปเคลียร์ปัญหาชีวิตของเขาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วแนวโน้มในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อเนาะ <gasps> ไพ่ จะเป็นยังไงต่อ โอเค มันจะมีการเริ่มต้นกันใหม่อย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา แล้วก็บางครั้งคุณกับเขาอาจจะต้องแยกกันไปใช้ชีวิตก่อนน่ะ เหมือนต่างฝ่ายต่างต้องแยกกันไป เติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วในที่สุดเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาหา เดี๋ยวเขาจะวางแผนในการจีบคุณขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้คือเหมือนเขาก็ยังคิดไม่ออกเลยนะ ว่าคือเขาก็ยังไม่มั่นใจความรู้สึกของเขาว่าเขาจะเอายังไง แล้วเขาก็จะเก็บก่อนความรู้สึกของเขาที่มีเนี่ย เขาจะเก็บเอาไว้ในใจนะคะ เขาจะไม่ยอมบอกคุณแน่นอนนะคะ คือเหมือนเขาจะวางแผนดีๆ แล้วบี้รู้สึกว่าคนคนนี้เขาไม่อาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบความผิดหวัง ถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาหาคุณ คือเขาก็อยากจะได้คำตอบที่มันชัดเจน หรือคำตอบที่ ว่าคุณไม่ปฏิเสธเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้เนาะ ลัคนาราศีมีน ราศีตุลนะคะ พิจิกธนูค่ะ มีนตุลพิจิกธนูนะคะ มาดู The Romantic Angel นะคะ นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอก โอเค เอ๊ะ Engagement deserve love to love Pay attention with the red flag unrequited love โอเค คือตอนเนี้ยมันเป็น unrequited love ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันแบบ มันไม่เท่าเทียมอะนะคะ มันยังไม่ถึงเวลาระหว่างคุณกับเขาเนาะ คือต่อให้รักกันอะมันก็ณตอนนี้นะ มันก็เหมือนกับว่า มันให้กันไม่ได้เท่าเทียมอะนะคะ แบบอีกคนนึงอาจจะเน้นในเรื่องของการประสบความสำเร็จอีกคนนึงอยากมีความรักที่จริงแล้ว อีกคนนึงทุ่มเทมากกว่าอีกคนนึง ดูเหมือนแบบยังอยากอิสระยังใส่ใจคนรอบข้าง หรืออาจจะแบบมีคนของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ตอนเนี้ยความสัมพันธ์อะมันไม่เท่าเทียมเนาะ แล้วก็ Free Yourself บอกว่า คือมันอาจจะต้องปล่อย ให้กันและกันอะเป็นอิสระกันไปก่อน ก็คือเหมือนต่างฝ่ายต่าง อย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปอะค่ะ ว่าแยกย้ายไปมีชีวิตเป็นของตัวเองก่อนอย่างเงี้ย ถ้าคุณให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเลยนะคะ ขนาดตัวเขาเองอะยังมีสัญชาตญาณเลยว่าคุณอะคือคู่ของเขา ซึ่งคุณอะต้องเชื่อสัญชาตญาณของตัวคุณเองว่าคนคนนี้ใช่ความรักแท้ของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าใช่อ่ะ คือขอให้แบบปล่อยใจให้สบายเลย ไม่ต้องไปแบบไปกดดันหรือไปเพ่งหรือไปฟิกว่าแบบเขาจะต้องอย่างนั้นกับฉัน เขาจะต้องอย่างนี้กับฉันนะ เพราะว่าคือให้เราคิดว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบคู่ควรกับความรักแท้ เราคู่ควรกับเขาอ่ะนะคะ แล้ววันหนึ่งอ่ะบี้ว่าต่อไปอ่ะมันจะมีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับเรา เราอยากบอกอะไรกับเขาเนาะ เธอรู้ใจฉันที่สุดแล้ว ขอให้มั่นใจพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ เธอสวยมากในสายตาฉัน เธอหล่อมากในสายตาฉัน รู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉัน ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจ พูดอะไรหรอ โอเคนะคะ ทุกคนก็เพลงอย่างที่บอกนะคะ ทำไมต้องเธอ แปลไม่ออกนะคะของอิงนะ ใครที่อยากได้เพลงก็มาดูส่วนตัวกับบี้ได้เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งใครที่คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวบี้จะไล่ตอบคลิปต่อไปนะคะ ใครที่ได้คำตอบของบี้คือถ้าเม้นต์ไหนที่บี้ตอบกลับนะคะ ก็คือเม้นต์นั้นจะได้สิทธิก็คือแคปไปเลย แคปแล้วก็แอดไลน์ @barbiechisa นะคะ เข้าไปหาแอดมินบอกว่าเนี่ยอาจารย์ตอบนะคะ ให้ทุกคนคอมเมนต์มาเนาะว่าคลิปนี้มันตรงกับคุณยังไงนะคะ มีเรื่องราวอะไรบ้างคลิปคอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจบาร์บี้จะเลือก คลิปหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งคอมเมนต์ ถ้าสมมติว่าบี้ไปอ่านใช่ไหมแล้วบี้รู้สึกว่าเนี่ยน่าสนใจมากกว่า1เมนต์อย่างเงี้ยบี้ก็จะ ไปตอบนะคะ ถ้าใครได้ที่บี้ตอบไปนะคะ ก็ ถ้าบี้ตอบกลับนะคะ คอมเมนต์ที่แบบ คอมเมนต์ว่าแบบตรงยังไง แล้วก็โดนใจมากที่สุดนะคะ บี้ก็จะ มาตอบกลับนะคะ แล้วก็แคปไปให้แอดมิน ดูเลยนะคะ ก็จะได้สิทธิ์ดูดวงฟรี1คำถามมูลค่า 99 บาทก็คือ 100 นั่นแหละนะคะเดี๋ยวบี้ขออนุญาตแก้ปมอย่าลืมนะ ใครสนใจเพนดูลัม มีเยอะก็อย่างเงี้ยแหละทุกคน ใครสนใจน้องนะคะ เป็นเครื่องประดับได้และที่สำคัญคือใช้ดูดวงได้ yes or no นะ เดี๋ยวจะมีสอนให้นะคะ แล้วเราก็ปลุกเสก อย่างดีรับรองพลังงานคือใช้งานได้แน่นอน 100% นะคะ คือดิ่งอะดิ่งแน่นอนนะคะ โอเค โอ้ยเหนื่อยมาก มาเดี๋ยวเรามาตั้งจิตกันนะคะ ใช่ไม่ใช่นะคะ yes or no เดี๋ยวก่อนทำมือนิ่งๆก่อน ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ อันนี้คือทำมือนิ่งนะคะ ใช้จิตในการส่งกระแสเนาะ โอเคคำตอบคือใช่นะคะ ถ้าใครสนใจโปร1แถม1รีบๆทักมาเลยนะ ราคานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนราคาแล้วหลังจากที่บี้ไปต่างประเทศเนาะโปร1แถม1กะว่าจะไปเรื่อยๆเลยก่อนที่จะเปลี่ยนราคาแล้วกันเนาะเผื่อใครแบบซื้อตุนนะคะ อยากซื้อตุนเนาะโอเคคำตอบคือใช่นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย